จักโตกันน่ะปู่กับย่าก็ได้โซ่เบิ่งกันน่ะ
กี่ฟ้าก้อนเดียวฟาด
โซ่เพิ่นเบิ่งกันน่ะหน้าผากปู่น่ะเบิ่งกันน่ะ
พญานาค พูดอ่ะ
บังมิดเลย
ทีเดียวเห็นเนาะนะผาก
อืม
โซ่เพิ่นแน่ปู่ย่า
เอา บ่ต้องโซ่บ่ต้องโซ่เพิ่นบอกไปแล้ว
ติ
อันมาวันที่สิบแปดกับวันที่สิบแปด
หันหน้าออกมาเนี่ย
สิบแปด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้แดดแล้วล่ะ
ที่แรกบ่ได้เบิ่งว่า
โชคหมานเด้ อนะครับมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี
มุ่นมามื้อนี้เนาะเจเนาะ
ว่าสิไปเบิ่ง
จังได
นะครับ
ซื่อ
จังไดมามื้อ
เชิญองค์ปู่องค์ย่าเข้าลานธรรมเบิกทรัพย์นะครับ
ว่าสิเบิ่งใกล้ๆนี่ว่าซั่น
ที่หยังกระสอดคล้องข้องจองไปหมดที่หอดรถบด
ๆรถถ้าแม่นเราเรียกเอามาเลี้ยงกันหลายสายอยู่บ่มีอดปองเขา
รถบด อัดแน่นนะครับ โอ้ยคือจัง
มาเมื่อวาน
อืม
โอ
เหมาะเจาะ
รถจอดลาก้ซากอยู่เต็มไปหมดก็ยังว่ารถอิหยังรู้แดงว่านี่
ย หันใหม่หันหน้าหันหน้าย่านให้
พระเจ้ามาขอจอดเนาะ
งามบ่
เอาปูเอาปูมาฟังนี่
งาม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเด้อปู่แปะศอกย่าแปะศอกปู่เจ้าที่ปู่ที่อยู่ดูแลรักษาแห่งนี้ย่าที่นำซอยถูกซอยหลานย่าที่นำไปบอกเลขถูกทุกงวด ลูกหลานค่ะ เอื้นตามย่าว่าเด้อย่าแปดศอกปู่แปดศอกเมื่อนี้ลูกหลานได้ปู่มากกับมาลงโลดกะมือแรงจะสิได้แต่งขันหามาหาเมื่อนี้กะสิบนิ้วพนมก่อนยก ขึ้นอัญชุลีปูกัญญาขอนิมนต์อัญเชิญมาอยู่เวียงว่างบ้านเบิกทรัพย์เศรษฐีนาคราช ให้เป็นเศรษฐี ให้เป็นมหาเศรษฐี ให้ร่ำให้รวยให้เหลือกินเหลือใส่ทรัพย์สมบัติอันใด ให้เหลือกินให้เกินให้เกิน เกินแล้วเกินอีกให้ล้นกระตากระบุงมาเด้อให้เงินไหลน่องทองไหลมานาชะดิติพุทธังเป็นเงินธรรมังเป็นทองสังฆังเป็นเขาของเงินทองรังไหลมานะโมพุทธายะนะชาริติ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายาลูกหลาน เอาแต่คุณงามความดี สิ่งบ่ดีลูกหลานว่าเอาเอาแต่แนวดีๆเอาแต่แนวเจริญรุ่งเรื่อง ลูกหลานถวายองค์ปู่องค์ย่าหอห้องแห่งนี้ให้เป็นเวียงว่างของปู่ของยาให้ปู่ย่าสร้างเอาอยากได้เวียงไงซ้ำใดอยากให้บ้านเมืองเจริญซ้ำใดก็ให้ปู่ให้ย่าสร้างแปลงเอาเด้อบาทนี้สาธุสาธุสาธุ
ผู้ใดเหยียบเขามากให้พระเจ้ารวยโลด
สาธุสาธุ บทอีหลีอ่ะพี่น้อง
โอ้เนาะ
เย็นอีหลีอ่ะขนาดฮ้อนๆ
ไม่ สิโตกหอด
แดดแดด
อู้ยฮ้อนว่าซั่นก่อนหน้านี่
ฝนผุนเต้นนี่
เมื่อกี้เนี่ยฮ้อน
ผู้
เดี๋ยวเพิ่น
ว่าอัน
ใดเหยียบเขามากก็ให้เพิ่นรวยโลด
ๆตอนนี้เย็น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 
สถานที่เวียงว่างก็ได้ เอาโตวเลขขึ้นหน้าผากจักโตกันน่ะปู่กับย่าก็ได้
อุ้ย
โซ่เบิ่งกันน่ะ
กี่ฟ้าก้อนเดียวฟาด
โซ่เพิ่นเบิ่งกันน่ะหน้าผากปู่น่ะเบิ่งกันน่ะ
พญานาค พูดอ่ะ
บังมิดเลย
ทีเดียวเห็นเนาะนะผาก
อืม
โซ่เพิ่นแน่ปู่ย่า
เอา บ่ต้องโซ่บ่ต้องโซ่เพิ่นบอกไปแล้ว
ติ
มาวันที่สิบแปดกับวันที่สิบแปด
หันหน้าออกมาเนี่ย
สิบแปด
สิบแปด
กูว่า
เออ
อืม
ไปว่าแล้วตัวยาตี วันที่สิบแปดเด้อค่ะ เด้อมื้อนี้แม่นบ่
ไปว่าแล้ว
แมนค่ะ
วันนี้วันที่สิบแปดเนาะค่ะ
อืม
หนึ่งแปดพี่น้องแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะค่ะ
คนชิงคนลุก
สิไปไล่บ้านก่อนก็ได้ แต่ว่าขันสีออกห้าน้อยบ่ายสามหนึ่งหากับหาศูนย์
อืม
ขึ้นมักเนาะค่ะ
ทะเบียนรถบ่
หนึ่งห้ากับห้าศูนย์ค่ะทะเบียนรถชอบไปห้าน้อย
ทะเบียนรถเอาเพิ่นมา
หรือบอกกับหนึ่งแปดเด้อค่ะสามหางค่ะบ่ออกหนึ่งแปดคันบ่ออกห้าน้อยบ่ออกเล่าวกับเลขไงเด้อค่ะ เด้อเป็นวันที่สิบแปดเนาะเจตู
เพิ่นมาวันที่สิบแปด
มือมงคลเด้
แมนแมน มือดีเด้
เลขแปดนี่กับมงคลเลขหนึ่งนี่คือที่หนึ่งบ่ร่องไผ
ซ้ำซ้ำฝันเจ้าดิ
เลขแปดนี่เป็นเลขอหย่างว่าเขาว่ามงคลอยู่เด้
มงคลก็จริงแต่ว่า
อืมฮะ
ฝันเจ้าเดี๋ยวเจ้าจำได้บ่ข่อยตีให้เจ้านะ
หมู่บ้านบ่สิบแปดอีก
เฮ้ยมันตรง
เออปลาแดกแหม่ปลาแดกกับหนอนแหม่
ปลาแดกมีหนอนหนอนไตยอยๆอยู่เอาขึ้นยาน่ะนะอืมบ่กิน
หนอนไตย่อยๆ เออหนึ่งแปดก็ยังว่าอยู่นั่นเด้ปลา
มี
กับว่าแน่
ปลาแดกกับแปดหนอนกับหนึ่ง
จ้า
มี FC มาจุดธูปได้หนึ่งแปดสามคนเลย
นั่นเห็นบ่
เมื่อนี้บ่นางนิ้ว
เจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดสองคน
โอ
ก็
้
นั่น
คือว่าเจ็ดหนึ่งแปดตรงกันแม่
อืม
ค่ะ
กับลูกเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง
อืม
กล้องใหญ่อยู่ไส
แปดสามตัวตรง ไม่มีสลับตำแหน่ง
นั่นเห็นบ่
แล้วก็ตำคนที่เป็นอยู่อุดรนั่นมา
เออ
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
นั่น
อืมมีแต่หนึ่งแปด
เห็นบ่
สามแปดหนึ่ง
อืมคือว่ามื้อ
จังว่านั่น
เอาเบิกทรัพย์ไปรู้มาแต่ไสขึ้นมาเว้าเท่าตรงกันกับเพิ่นแท้
นี้มื้อนี้
เอามือนี่วันที่สิบ
ก็วันที่สิบแปดนี่
วันที่เพิ่นมานี่เด้
พี่ โอ
บ่ได้ตั้งใจ้ได้มื้อเช้า
ย
อันนี้คุ้มไปไปเบิ่งไปเบิ่งใกล้ๆนี่ <laughs> ไปตั้งแต่หกอันเจ็ดโมงเนาะ
หนึ่ง
อืม
ออกจากบ้านแต่เจ็ดโมง
แปดนะ
หนึ่งแปด
เอาไปไปหมู่เจมลทกาญมาสิได้ไปเฮ็ดข่าวว่าซั่นก็เลยพากันออกไปแต่เช้าซ้าหมู่นั้นบ่ทันมาว่าซั่นเจตูว่าก็ขี่ร่องร่องเจตูอยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะซี่ไปซี่ไปจนว่า
สามแปดหนึ่งที่เบิ้นจุดไว้นะเจ๊
ไปฮอดมีแต่พญานาคกับปู่ฤาษีเอาปู่ฤาษีซะเป็นหยังล่ะคือยิ้มไม่ค่อยดีแท้ว่าซั่นมันบ่แม่นโอปอเด้อไปเอาปู่เป็ดศอกแกเป็ดศอกก่อนว่าซั่นสิเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ปู่ฤาษีน่ะว่าซั่นน้ำไปน้ำมาน้ำบ่พอน้ำไปฮอดคำชะโนดงับเลย อยู่ในวังพุ่นเด้นี่ ไปได้ฮอดในวังคำชะโนดพุ่นเด้นี่
ไปเสื่อนมาแตะพุ่นละตี
แม่นได้เชิญมาแต่พุ่นอันของอยู่ในอันบ้านเบิกทรัพย์นั่นจะมาแต่พุ่นหลายหึ
ข้อยเห็นเจ้าหยิบลอตเตอรี่ โตใดข้อยเห็นเจ้าหยิบลอตเตอรี่
กระสามเจ็ดหันตัวเนาะ
โอ้เจ้าได้สามเจ็ด
เอาไปเสี่ยงเนาะแมน
หยิบเสียงบ่
กะสิไปเสี่ยงสามเจ็ดเมื่อแรงนี่มันเข่าบอสันเด้
แต่ว่าข่อยหยิบเด้พี่น้องหมู่เจ้า ถ้าเบิ่งเด้อข่อยสิ
เจ้าเจ็บตัวใด
โอ้ข่อยว่าสิบ่เสลยดอกข่อยก็อดบ่ได้
นั่น
ข่อยย้อนว่าข่อยคันปากข่อยย้านหมู่เจ้าบ่ได้พี่น้อง
อ๋อสองเก้าหก
แม่นคือข่อยฝันเมื่อคืนนี่เลขโอปอ
เออ โอ้
เก้าหก
ข่อยว่าสิเอาห้าแปดนำข่อยเลยว่าทันได้เอาข่อยเอาตัวนี้มาเสี่ยงอีกมื้อแลงก่อน
อืม เอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนว่าสิเขาบ่เขา
แม่น
อืม เบิกทรัพย์เสี่ยงสามเจ็ด
เพราะว่าโอปอเราก็ลั่นตีนะข่อยก็เลยเอาตัวนี้ล่ะ
คนละโต อืม
ที่มันซื้อน้อยเนาะว่าเห็น
เอา
มาบั อันนี้สิยกให้
นี่เนาะเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ
หนึ่งแปดซ้ำนี่แหละ
เออเอาตัวนี้นะเอาเลขอันเบิกทรัพย์เนี่ย
เพราะว่ารอบนี้เดี๋ยวอันใกล้ๆแขนมือใดสิฟันมือนั้นเด้อพี่น้อง แขนมือใดสิฟันมือนั้น
เอาทะเบียนรถบ่เอาติเพิ่นมีคนถามว่าทะเบียนรถตัวใดอยู่ที่
มีอยู่บ่
อืมเขียนนะ
นี่
อ๋ออืมเขียน
เขียนนะทะเบียนรถ
โอเค
ทะเบียนรถอะ
ไปห้าน้อยบ่ฮะ
ทะเบียนรถที่นำปู่นำย่ามาน่ะ
การแล้วแต่เพิ่นพิจารณา
แล้วแต่
แม่นพิจารณา
เพราะว่าบ่แน่เดิ
อืม
เอามันบ่หลายดอก
เพิ่นถามว่าทะเบียนรถตัวใดจ้าว่าซั่น
เพราะ
ที่เอายามาปู่มาน่ะ
โอ้เพิ่นถาม
ทะเบียนรถปูญาเนาะ
อืม
จ้าเบิกทราบเอาแต่ตัวมักที่นี่
บ่แน่ดอกหาเที่ยทะเบียนรถออก
แมนศูนย์หนึ่ง
อืมอย่าไปทีละมือ จังจับปากกาบ่ได้มันสิพาย
ไป
มันสิบ่เป็นทะเบียนรถเกือบแล้วเด้บางหันนี่เอาเด้อบัตร
เอาใส่สู่ซ่อง
อนุญาตเด้อพี่น้องไล่ไป
อะเดี๋ยวรอนะคะ
ข่อยว่าเป็นตาได้อยู่ดอกงวดนี้
ซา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 ก็ต้องฝ้าว
จึกมันอืม
ว่าผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นเคยตีกันจังซี่นะก็เลยว่าเอาก็บ่เอาแปดหนึ่งแน่วันนี้ไปเอายากับวันที่สิบแปดอีกไปเอาปูกับยาเอา
เมื่อคืน เมื่อคืนฝันอยู่เด้แต่จื้อบ่ได้
แล้วยังฝันวางไหน
จื้อบ่ได้ได้จำบ่ได้
แน่
เอามือแรกนี่ละเพิ่นสิไป
มันบ่เป็นตัว
มือแรกนี่ละเพิ่นสิไปเข้าฝัน
อืมไอ้ล่างมันมา
แต่ว่าก็บ่แน่เบิกทรัพย์ทาอยู่นี่คือถาเพิ่นมาเขียนให้คือเก่า
อืมรอ
คันเขียนคือเก่านั่นอืมอย่าปากแห้ง
แน่
งามบ่รวดคันเขียนให้คือเก่านั่น
สิบ่ได้ยินดิปากแห้งๆแน่
คันเราเขียนให้สามตัวได้เด้ค่ะ เป๊ะคือเป๊ะเลยแต่ว่าอันเบิกทรัพย์นี่ซ่อมเบิ่งหลายเที่ยล่ะเจ้าของบ่ซื้อ
อืม โยกออกคนเด้อพี่น้องมัน
บ่ซื้อย้อนว่ามาเขียนเลขอีหยังเขียนแม่นแท้ซั่นดอก เลยบ่ซื้อว่าย่านบ่แม่นนะสุดนั้นเพิ่นเขียนอีหยังนอมัน มันออกเป๊ะๆเลยนะเขียนหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดประมาณนี้เนาะยกตัวอย่างก็ซื้อแต่หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดบ่ออกดอกว่าสั่นออกตรงๆได้หนึ่งสามแปดจังสี่นะถ้าเพิ่นมาเขียนให้คือเก่าเนาะค่ะคันเขียนนั่นบ่พลาดคันว่าล่างเป็นล่างบนเป็นบน เห็นบ่งวดบางหันศูนย์บ่มาจ้างเขาไปขาขาบ่ตาย ศูนย์บ่มีก็เลยว่าคือนำพระธุดงค์อยู่ ว่าสิบอกโอปอตัดศูนย์ออกเป็นหยังว่าสั่นบ่กล้าบอกเพิ่นมึงหั่นนะย่านมันมาเนาะเดี๋ยวงวดนี้ให้เสี่ยงเบิ่งก่อนว่าเลขมันสิดับตัวใดมันสิมาตัวใดเนาะค่ะแล้วก็สิไปเบิ่งเลขสูตรก่อนว่าท่านมีเวลาคำนวณอยู่เลขสูตรก็ได้ถ้าเลขฝันตรงกับเลขสูตรถ้าปล่อยเลขไปปุ๊บถ้าเพิ่นมาบอกว่าถ้าผู้นั้นตายมีศูนย์จังซี่นะเฮาก็สิว่าเลขเลขตรงมีศูนย์แต่ว่ากัน ขาบ่ตายหรือว่าเลขบ่มีศูนย์เพิ่นสิมาบอกเลยคันเลขมีสี่นี่สิฝันเห็นไหมยิ่ง แต่ต้นจนจบคืองวดที่แล้วนะมาที่ใดก็สามคนสามคนยังแต่เพิ่นสิเอาไม้กอกใส่ คือบ่ฟันสิว่าเลยเนาะคือบ่ฟันสี่สามคือสิว่า แต่ว่าส่วนมาก FC ก็จะเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแหละค่ะ ไอ้สี่สามสี่สี่สี่สองเนาะเขาจะเห็นตัวนั้นละลาย
อ่ะ อันนี้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นวันที่เชิญปู่แปดศอกย่าแปดศอกมาหนึ่งแปดเนาะค่ะ
ก็ แล้วก็ทะเบียนรถที่เชิญมา
ค่ะ แล้วก็สามเจ็ดที่เข้าปล่อยแต่ต้นงวดเนาะค่ะ แล้วก็ทะเบียนรถหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งทะเบียนรถนี่ให้พิจารณาเบิ่งนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าขันรอบบ่ายสามนี่หนึ่งหากับหาศูนย์นี่มักออก มักออกขันขันขันมีจังสี่นะมักออกสิบหานี่
อืม
เอาเงินจนวิ่นหน้าน้อย
ค่ะ
บอกถือตลอดกันว่าสิบหา.